รูปปั้น รูปหล่อท่านผู้ชม อยู่เอเชียทิก เป็นทองเหลืองเด้อนี่ วิธีการลากจูงก่อนจะเป็นเอเชียทิก นี่แหละรูปปั้นรูปหล่อ ก็กว่าจะเป็นเอเชียทิกได้นี่ท่านผู้ชม น่าจะแข็งแรงมากๆ คนสมัยก่อนนี่เนาะ สมัยก่อนนี่น่าจะแข็งแรงเด้อท่านผู้ชม รูปปั้นรูปหล่อ ดูแล้วน่าจะแข็งแรงจริงๆ เนี่ยนะ ถ้าเป็นคนปกติเนี่ย น่าจะแข็งแรงมากๆ เลยนะเนี่ย นี่น่าจะเป็นหน้าตาของเพิ่นแต่สมัยนั้นเนาะ หน้าตาดุดันมากๆ ดุจริงๆ นะเนี่ย ดูแล้ว ถ้าเป็นคนปกตินะ โอ้โห ดุมากๆ อันนี้น่าจะเป็นรากขอนไม้นะ รากขอนไม้ โลโก้เอเชียเทค เขยไทยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ